สวัสดีครับผมบอย BORN TO BEER นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำเครื่องดื่มชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Orangecello นะครับเป็นเครื่องดื่มประเภทค็อกเทลของชาวอิตาลีนะครับวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้ก็มีส้มนะครับผมจะใช้ส้มประมาณ 8-10 ลูกนะครับแล้วก็จะใช้วอดก้า 40% แอลกอฮอล์นะครับปริมาณ 700 ml นะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะฝานเอาเปลือกของส้มนะครับเราจะเอาผิวของส้มเฉพาะด้านนอกนะครับที่เป็นสีส้มๆนะครับจะไม่เอาเยื่อสีขาวด้านในนะโอเคทำกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วนะครับผมใช้เปลือกส้มทั้งหมด 9 ลูกนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเปลือกส้มใส่ลงไปในโหลแล้วก็จะเทวอดก้าตามลงไปนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับพยายามอย่าให้โดนแสงนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ หลังจากผ่านไป3อาทิตย์นะครับก็จะเห็นว่าสีของมันเปลี่ยนไปอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้น้ำตาลทราย100 กรัมนะครับละลายในน้ำร้อน250 ml เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะตั้งเตาต้มน้ำนะครับ หลังจากน้ำตาลละลายหมดแล้วก็ปิดไฟนะครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ หลังจากน้ำเชื่อมเย็นลงนะครับผมก็จะเทน้ำเชื่อมกับเครื่องดื่มที่เราบ่มไว้ผสมกันลงไปในขวดนี้นะครับ ตัวเครื่องดื่มเราจะแยกเอาแต่น้ำนะครับไม่เอาเปลือกส้มนะ เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับเดี๋ยวจะแช่ไว้1คืนเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ